อ้าว มาแล้วครับ วันนี้มาตามพ่อใหญ่ต๋อง โอ้ มาแต่ไสน้องบาทนี่ มาแต่ในป่าเลย มาแต่ไสล่ะไง
สวัสดีครับ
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 ออกมาจาก
บาดคอมาคักก็เก่าแถวบาทนี่
ย่างมาแล้วใส่เมื่อกี้นี่
มาจากในป่าพุ่นละไปหาหมู
หา
หาหมู มันยังเรียนเต้นน้องๆอยู่
มาแต่ไอ้มันแต่พ้นต้นควายมันติ
คนคอย
ปลาคือปีนนำๆอยู่ข้างหลัง
นี่ยังไงอันไหนอยู่ข้างหลังน่ะ
จัก
โอ้คนคอย
เราย่างมาจากกัน
ไปหาเสี่ยวอยู่พ้นต้นควายติ
พุ่นละมาจากพุ่นละ
อ๋อหอยคอคักแถวบ่ทีนี่
ปราสาท
เอา
ผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้างวดที่แล้วให้91 92ให้แค่สองหาง
ให้แค่สองหาง
เข้า91ตรงๆเลย แบบไม่ต้องกลับ
งวดก้อนพุ่นให้บักเสากุ้น
บักเสากุ้น
บัก09
บัก09
เต็มเต็มคือกัน
ถือสองงวดซ้อนนะครับ
สองงวดติดแล้ว
90 91เดี๋ยวมาเบิ่งงวดนี้สิได้เป็นตัวอะไรกัน
ไปนั่งพุ่นไปยังพุ่นบ่
ไปทางไหน
เอาไปนั่งพุ่นเอานั่งแล้ว นั่งเก้าอี้วางในน้องบัด
เย็นนี่สิเป็นหนึ่งก็บ่
เดี๋ยว
กล้องคือบ่นี่
ลงอย่างน้อยเนาะ
ไอ้ตอง
เป็นยังไงงวดนี้พี่ตองเอ้ย
ฝันว่าได้ซักปลาวันนี้
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
ทำไมได้ซักปลา
เดี๋ยวเฝ้า ขอเวลานอกก่อนหน่อยหนึงกดเลยก็ได้
เอาเลย
เอาเงินให้เรา
อืม
ไปเลยไปเลยครับ
FC เพิ่นโอนเงินมาให้ว่าไงซอยค่าอาหารอันหมู่นี่ละเนี่ยหมู่อัน
มาหมดเลยแล้วเข้าไปมันนั่น
เนี่ย เนี่ย
ทั้งห้ำทั้งเข้าไปหมดเลย
เออเพิ่นมี
เอาไว้
เพิ่นมีคนโอนมาใหม่อีก
เออ
คุณยุพาสุขสว่างคุณยุพาสุขสว่างเนาะเพิ่นโอนมาให้พ่อใหญ่500เออโอนมาทางผ่านทางผมนี่แหละแล้วก็คุณงบน้ำอ้อย รัตนวรสุด300ทั้งเบิด800 บาทสองคนเพิ่นโอนมาให้เอามอบให้พ่อใหญ่เลยเนาะเดี๋ยวเพิ่นจะว่าบ่เอามามอบให้ <laughs> ต้องให้เป็นหลักฐานนี่ครับ
เออ
อ่ะนี่นะ
เอาเป็นหลักฐานเด้อ
เอาอวยพรให้เพิ่นแม่จักหน่อย
เอาได้รับแล้วล่ะเด้อนี่
คุณยุพาสุขสว่าง500 บาท คุณงบน้ำอ้อย รัตนวรสุด300 บาท เอา
ขอให้มีโชคต่อๆไปเรื่อยๆไปเด้อบ้าน
เอาสาธุสาธุเอาบาทนี้ต่อเลยเด้อ
ขึ้นไปเรื่อย
เอา
คืนวานนี้วันว่าได้ซักปลาเที่ยเดียวถือ3ตัว
อ่ะนะครับพี่น้อง FC ทุกคนเนาะ
ตัวหนึ่งอ่ะเป็นกบ
ที่รอความฝันเราอยู่
ทีนี้ก็ตัวหนึ่งมันปลานี่แหละตัวหนึ่ง ก็ได้ว่าที่จดไว้แหละว่าได้จดมันเป็นลืม ได้เอียนตัวหนึ่ง เอียนนี่มันติดเป็นหนึ่ง
สักเทื่อเดียว
เออสักเที่ยเดียว
ได้ทั้งปลาได้ทั้งกบได้ทั้งเอียน
เออ เออถือว่าเป็นมันจะเป็นเลขสามตัว
เอา
แล้วก็ดึงใส่กันเอา
ตีแบบไหนเนาะ
เอา FC เด้อ
ได้ปลาได้กบได้เอี้ยน
ว่าได้เก้า 8 1
ได้เก้าได้แปดได้หนึ่งบ่
เออได้เก้าได้แปดได้หนึ่ง มันจะออก81หรือ89นี่แหละดึงใส่กันเอาตัวนี้
เอา
โต
บอก
เดี๋ยวเว่าความฝันไหมอีกจะครั้งหนึ่งครับ พ่อใหญ่ ฝัน
ฝัน ว่าได้ไปซักปลา
มาไปเอา
ไปซักปลา
สมวกนี่ไปสักปลา
เออ
สักเทือเดียว
ซักเทียนึงถือสาม
สักเทือหนึ่งถือสาม
สามตัวสามตัว
เออถึงกบ
กบ
มีกบ
กบ
มีกบ
เออมีปลามีเอียน
ตัวหนึ่ง
มีปลามีเอี้ยน
มีปลาแล้วก็มีปลาไหล
เออเอียน
เออ
เออ
น่ะปลาไหล
เออเอียนกับปลาไหลละอัน
ปลาไหลเด้อพี่น้องโอ้
เดี๋ยวพี่น้องจะบ่เข้าใจ
เดียวกันล่ะ
ปลาไหลอ๋อ
ปลาไหลนี่คือสิเป็นหนึ่ง
โอ้ใช่เออยาวๆ
ปลาไหลเราตีเป็นหนึ่ง
ปลานี่
เราตีเป็นหนึ่ง
เป็นปลานี่ มันต้องเป็นแปด
ปลาเป็นแปด
กบต้องเก้า
กบเป็นเก้า
ต้องเก้า
เออ
ก็เลยได้เลขตีเป็นสามตัว
เออ ทีนี้ก็ไปอัน ก่อนที่นอนนั่น ไปกินกล้วยเศษกุมารน่ะมันเหลืออยู่เครื่องหน่วย พอนอนลงกำลังเสียบนี่ล่ะ มันตบหลังจนเสด็จ มันจะเป็นหาหาที
เอา
มันเอาสองมือได้เปะลงเลยนี่วางหัวไหล่
เฮ็ดจังไดเฮ็ดเบิ่ง
ระวัง
เฮ็ดจังได
เนี่ยมันเอามือตีเปะเสีย ไปกินกล้วยมัน
ไปกินกล้วยกุมาร
<laughs> เออกินกล้วยกุมาร
อันนี้คือความฝันหรือว่าเป็น ในฝันบ่
ในฝันล่ะกำลังเสียบเสด็จเลยมันก็
กินกล้วยนี่กินก่อนฝันก่อนนอน
เออ
เอออันนี้กินอีหลี
ขึ้นไป ที่ไปจับอีหยังไปไว้แล้วไปถือกล้วยมันก็เลยไปกิน
อ่า
โอ้บ่กินกล้วยกุมารกูตัวนี่ว่ายังไม่พอกินเด้อท่านดอกเครื่องเดียวเนาะ
พอแต่ไปนอนแล้วถือฝ่ามือเลย
เออถือกำลังเสียบแล้วถือฝ่ามือมันนั่นมันสิมัน้สุกหรือมัน
โอ
สองฝาเลย
ตบล่ะ เออ
อืม
มันสองมือ
เออสองมือมันละ
สองมือ
เฮ็ดจังซี่เลย
แล้วมันนั่งจังซี่เนาะ
มือห้า
อืม
มันสิสองมือตัวเปะเสด็จห้วยมันคือแห้งแต่สนุก มันจะออกหาหาแต่นี่ละอันหนึ่ง
อืม
เอา
พอดีแล้วมีทั้งสองตัว
นี่
อันนี้อาจจะเป็นลาง
ทั้งสามตัว
แม่นเอานี่
เออ
เนาะ
เป็นรางเนาะ
เนาะ
ห้าห้าเป็นล่าง
55
เออหาหา นี่ได้นี่แหละ
แต่รวมทั้งเบิดแล้วเลขก็บ่ได้หลายเด้
บ่หลายตัวแค่นี้ล่ะ
มี 1มี8มี9กับ 5 เลข 4ตัว
อันนั้นก็หกตัว อันนั้นหกอันนี้สี่
4ตัวถ้า
อันนั้นสามตัวมันต้องเป็นหกตัว
แม่นถ้าจับออกมามันก็สิได้6ตัวละ3ตัวนั่น
เขาดึง อันสามตัว
แต่ว่าอันนี้ 55นี่ ตัวเดียว
เอาเดี๋ยวให้
55นี่ตัวเดียวแล้วบ่มีตัวกลับแล้ว
เราเขียนให้เนาะ
ให้เราเขียนให้เอามา
เราเขียนให้มันจะได้ตรง
ตามความฝัน
ตามความฝัน
เอาเขียนเลย
ครับต้องบอกสักปลา
คุณยายจอยเขียน
เอาผู้ใดจะเขียน
ครับ ลายมือเราตัวเขาจังแมน
ให้เราเขียนเองรถมา
มันค่อยขังวันนั้นลายมือเราเด้อขังอ่ะ
เขียน นั่น3ตัวแล้วก็เขียนนั่น2ตัว55นั่น
เอา
เอาให้เราเขียนเลย
เดี๋ยวเขียนตัวน้อยเด้อเขียนตัวใหญ่
สีออกบ่ล่ะ เอา
ตัวใหญ่รถเอ้า
เอา
ทางใหญ่น่ะเขียน
ทั้งใหญ่ๆน่ะเป๊ะๆนั่น
หลายปี
เอาทั้งใหญ่ๆเป๊ะๆแล้วเด้อเขียนเลยเด้อ
อัน มือที่แรกเขามันได้หยังล่ะ
มือแรกเขาได้93บ่
เออที่ไปจุดอยู่หั่น
เออ
กับอีหยังเลขทูปบ่
กับ530
เออ53แม่นบ่
แม่นที่เราเห็น
เออ
530มันอยู่ไกล
เอา บ่เอาดอกอันนั้นน่ะ
อันที่พี่น้องที่คลิปก่อนเนี่ยเขามาขออยู่กลางปราสาทเนาะ
อันนั้นเบา
แม่นเฮาไป
จุดธูปขอได้
ให้พ่อใหญ่ตองจุดธูป
530กับ93อันนั้นพี่น้องก็ตามก็ต้องตามได้530กับ93ตัวนี้ ส่วนความฝันนี่ต่างหาก
เป็น
ครับ
น่าจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วล่ะอันนี้เนาะ
โค้งสุดท้ายแล้ว
เพราะว่านี่ก็ใกล้มือแล้ว เลขหยัง9โอ้เขียนงามแท้มือนี่
8
8
1
1นั่นละ พี่น้องก็ไปจับแยกเอาเด้อ55เอา
เนี่ยเลขหาพี่น้อง
เลข 5คือเป็นจังซั่นเนาะ
5เอา
เลขหาแปลกที่สุดแล้วครับพี่น้อง
บาด
เลข5
นี่ผู้เฒ่า
อ้าวนี่ละ
นี่โอ้
อ้าวโซ
ซ้ำนี่ละเอาโซ่
โชว์เอา
ขึ้นเลย
อ๋อนี่
หันมาทางนี้บาดนี่มีซ้ำนี่
ได้สำนี้แล้วดิ
เอาเลข5คือ
ออกแค่แล้วที่นี่
เอาเด้อพี่น้อง
เป็นจังซั่นเนาะ
ออกแท้ละบาด
เอ้ย
พี่น้อง
นี้โอเลข 5เนี่ย
เบิ่งครับว่า
เลข5 คือจังเลข
เอา
บ่เลขห้าเนี่ย
2 กลับหัวแท้
ลงนิดนึงเอาลงบังหน้าเออเอาขึ้นนิดนึง
นี่
นั่นละ
โอเค
เอาพี่น้อง
นี่
ชัดเจนอยู่
เราตีเป็น981นะครับความฝันของเราที่ สักปลาที่หนึ่งได้3ตัว ครับมีกบมีปลามีปลาไหล กบตีเป็น9ปลาตีเป็น8ปลาไหลตีเป็น1นะครับ981ส่วน อันนี้
เลข5
เลข5เด้อครับบ่แม่นเลข2ไอ้ปิ้นทอง
<laughs> บ่แม่นรอเรือเด้
บ่แม่นรอเรือเด้
ครับบ่แม่นรอเรือครับบ่แม่นเลข2ปิ้นทองเด้อ
รอเรือ บ่แม่นรอรอเด้อนะ
เราเขียนแบบนี้เนาะ
อาจจะบ่เนี่ยเขียนปริศนาเท่านั้นพ่อใหญ่ตอง
เป็น บารอรอ
22บ่
55นะครับได้ซ้ำนี้นะครับพี่น้อง
55ก็รอ
อ๋อ
ลองเอาไปตามเอาไปพิเคราะห์เบิ่ง ความฝันผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้านะครับพ่อใหญ่ตองนะครับผม
ผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้าอ๋อ
3ตัวพี่น้องไปตัดเอาเด้อ981 นั่น
ดึงใส่กันเอา
ก็จะได้98
ดึงขึ้นดึงลงมันนั่นแหละ
91
81 89ไปนั่น
81ตัว เอาไปกลับเอาเนาะ ส่วนสองตัวก็55แค่นั้น
ครับผม
พี่น้อง ได้แล้วฉบะจริง
โอเคกับ FC นะครับ
ฮ่าก็เป็น10ไปเดี๋ยว
เอา
นะ
อันไหนก็
เอา
หาเป็น 10
55 ก็จะเป็น 10แล้ววะ
หาก็เป็น 10
เอา
บ่
ปริศนาน้ำก้นนี่
บอกไปซื่อๆดอก
โอเค
เอาไปซื้อๆเด้
เอา
อ๋อ
โอเค FC ครับสำหรับเรื่องนี้ก็
อ๋อเอาพ่อใหญ่ตอง อันอวยพรให้พี่น้องได้โชคดีในวันที่16ธันวาคม2566ให้พี่น้องได้โชคลาภไม่มีเงินมีทองมากลับบ้านมาเที่ยวหาพ่อหาแม่นะครับพ่อใหญ่ตอง
เด้อให้พากันโชคมีโชคมีลาภเด้อ ในวันที่16นี่เมื่อมันออกอ่ะ ลองพากันเสี่ยงเบิ่ง จะเป่าทื่นหลายหลาย <laughs> ค่อยเฮ็ดค่อยเป็นไป
เอาตามกำลัง
ตามกำลัง ของเจ้าของ ลองเบิ่งวัดนี่มัน ยังไงบุมันได้หลายโตเถอะบุ
บ่
บัวลาย
บ่หลาย
หลายดอกบ่
ครับพอดีแค่สอง
ตัวได้ล่ะ
หลายดอกครับ
ตัวสามตัวแค่นั้นเองบัวลาย
ก็ 981กับ55แค่นี้แหม ส่วน3ตัวให้พี่น้องมาตัดเล่นเอา
ตัดลิ้นเอา
นะครับ
ตัวนี้มันก็ติดอยู่นี่แหละตัวปลามันก็อยู่กลางนั่นสิแหละตัวเหล็กเก่ามันอยู่นอกนั่นนี่
กบบ่
เด้อมันติดตามอยู่ ครับ
กบปลาเอียน
โอ้
กบปลาเอียน
เอา
ใครที่รอความฝันของผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้านะครับ ได้แล้วเด้อพี่น้องเอาโซขึ้น
แม่นทางบ่แม่น
อ่ะโชว์โชว์
ฮะ
ทางบ่
จบอ่ะ
เอา
ปินเอาใส่เบิ้งใส่เบิ้งปิ
บ่แม่นเด้อ
แล้วกลับทางเอาปีน
นทางเบิ้ง
เนี่ย
ปินเบิ้งปินเบิ้ง
ท้องหรือเปล่า
ปีนทำ
ปิดเบื้องนั้น
เออโอ
อ๋อ้
น่ะปินร้านนี่ก็จะเป็น2ไอ้2
186
186
2 2กับ186นั่นเนี่ย
22 กับ 186
เอาแล้วก็ปินเลย <laughs> แล้วก็ปินให้ถึกแล้ววะทีเนี่ย
เอาพี่น้อง
เอาครับผมโชค
โอเคครับ
ตามนั้นเนาะ
ดีโชคดีนะครับ
สวัสดีเด้อมัน
ก็ขอให้ทุกท่านโชค
ผม
ทุกคนนะครับมี
ดีนะครับ
ไม่ต้องขอบคุณคร
ป่าช้า
ขอบัคุณ
บ
ขอบคุณครับพี่ตองคร
ยายตองหลายๆครับสวัสดีคร
ขอบคุณยายัจอง
บ
โชคดีทุกคนั
ครับขอบคุณ
บ
เด้อพี่น้องทุกคนก็ได้
ครับผมอ่ะ